สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 10 มีนาคมนะครับ สำหรับฮานอย VIP เมื่อวานนี้ออก 78021 ครับ 78021 ก็จับแม่นเหมือนเดิมครับ จับแม่นมาก จับเลขไม่มา เมื่อวานตัวรอง1 1มาผมก็ต้องขออภัยครับเนาะลุ้นกันต่อกันไปเบาๆแล้วกันครับ78021 วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 8 ครับ เด่นสุด 8 รอง 1 ครับ ชอบ 8 เล่น 8 ชอบ 1 เล่น 1 ครับ ขอให้มาทั้ง 8 ทั้ง 1 นะครับ เจาะครับผม 18 18 28 78 ครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงเครื่องไฟแทรกเข้าไปนะครับ18 28 78 10 17 72อ่าฮะนะครับ มัดหนึ่งเข้าไปครับร้อยมัดหนึ่งเข้าไป เดือนมีนาน่าจะเป็นเดือนแห่งการแต่งงานครับ เห็นมีแต่งงานหลายคู่มากนะครับ แล้วก็ 3 ตัวครับ 118 188 128 178 110 100 117 177 แล้วก็ 172 ครับสำหรับฮานอย VIP ได้ประมาณนี้ครับ 1 ทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ ก็เดี๋ยวพบกันอีกทีวันอาทิตย์นะครับผม สวัสดีครับ